ก็รถส่วนมากอ่ามาจอดอยู่ที่แคมป์นะครับนี่เครื่องจักรเดินมาจอดที่แคมป์กันครับ ไม่ได้จอดในบ่อดินนะครับเพื่อนๆดูหลายคันเลยครับแมคโครแมคโครมาจอดรวมอยู่นี่นะครับเนี่ยฮะเต็มไปหมดเลย แต่ผมนะรถผมจอดอยู่หน้าสนามนู่นเลยครับ ไม่ได้เดินมานะครับ มันไกลนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเพื่อนๆอันนี้รถก็มาจอดที่แคมป์กันนะครับนี่มียามเฝ้า นู่นครับรถผมเนี่ยฮะนู่นนู่นนู่นเห็นจุดเล็กๆไกลๆนู่นนะครับเพื่อนๆบ่อนี้ความยาวเป็นกิโลเลยนะครับนี่ถนนวิ่งไปเป็นกิโลแล้วกว่าจะถึงนะกว้างนะครับบ่อนี้นี่ฮะพ่อใหญ่จอดอยู่นี่นะครับนี่ <laughs> พ่อใหญ่แกก็เดินไปไม่ไหวนะครับ แข้งขาแกไม่ดี <laughs> นู่นรถผมอยู่ไกลกว่าใครนะครับเกือบสุดบ่อเลยครับเนี่ยฮะเดี๋ยวไปดูดิไปเช็คดูดิไม่เป็นไรครับเพราะมียามวิ่งคอยดูอยู่ตลอดไม่น่ามีอะไรหายนะครับเพื่อนๆมาเช็คความเรียบร้อยเรียบร้อยดีครับโอ้โหเพื่อนเอ้ย บรรยากาศดีซะด้วยที่ช่วงเช้าๆแบบนี้นะเพื่อนอื้อหืออากาศดีจังเลยเนี่ยโอเคครับครบวงจรทุกอย่างนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะนี่เดี๋ยวลงลุยงานได้เลยนะฮะเดี๋ยวเช็ครถอัจจรบีนิดหน่อยโอ้โหแต่บรรยากาศสุดยอดเลยครับเพื่อนๆผมชอบนะฮะมาทำงานข้างนอกแบบนี้ บรรยากาศดีจังเลย